สวัสดีคุณหนูเล็กนะครับขอตัวเปิดด้วยค่ะ วันนี้คุณแม่มาถูกวันแล้วนะครับนะตัวเปิดเดี๋ยวผมจัดให้นะครับตัวเปิดเดี๋ยวจัดให้ครับ เลขตัวเปิดเป็นบอ นะครับเดี๋ยวย้อนหลังให้หมดเลย นะครับเลขตัวเปิดเลขก่อนดังเลขลับเลข3ตัวเลขหมัดเดียว อยู่ในซอง อยู่ในซองนี้ทั้งหมดครับ อยู่ในซองนี่ทั้งหมดคุณแม่ อยู่ในซองนี้ทั้งหมดนะ เห็นบอ นะครับอยู่ในนี้ทั้งหมดครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับเนาะฝากแชร์นำ เลขซองนะครับรวบรวมให้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขตัวฟันนะครับเลขตัวฟันเลขตัวเจาะนะครับเลข3ตัวเลขงบน้อย นะครับ แล้วก็เลขลับนะครับก็อยู่ในนี้แล้วก็เลขหมัดเดียวนะครับอยู่ในนี้เหมือนพี่น้องรวบรวมให้แล้วจะไม่มี แค่เลขชุดเดียวก็คือ จะไม่มีเลข เลขชุดเดียวก็คือเลขสายด่วนรัฐบาล สายด่วนรัฐบาลนะครับนะแจกวันนี้ให้วันนี้ เวลา 4 ทุ่มนะครับเวลา 4 ทุ่มเจอกันสำหรับเลขสายด่วนรัฐบาล นะครับสายด่วนรัฐบาล 4 ทุ่มคืนนี้เจอกันใครที่ต้องการนะครับเลขสายด่วนนะ สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะครับนะจิ้มลิงก์ด้านล่างตรงนี้กดเพิ่มเพื่อนแล้วแจ้งแอดมินดึงเข้ากลุ่มได้ <coughs> แชร์ไปกลุ่มแนวทางแล้วนะครับขอบคุณครับคุณแม่อภิชาติครับหวัดดีครับหวัดดี นะ คนละแชร์2แชร์ก็ได้จ้ะ ขอให้เฮงขอให้ปังครับ แชร์แล้วจ้าจากเมืองเลยนะครับรอเลขรัฐบาลอยู่จ้านะครับ3แชร์ค่ะอาจารย์นะครับคุณหนูจีนนะ คุณณราวันนะครับเจอเพจนี้ใช่เปล่าครับสายด่วนนะ ครับผม สายด่วนนะครับสายด่วนก็จะมีให้คือกันนะครับสายด่วนก็จะมีให้ สายด่วนนะจะมีให้ในกลุ่มนะครับทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างกดเพิ่มเพื่อนแจ้งแอดมินดึงเข้ากลุ่มได้เลยนะสำหรับท่านใดที่ต้องการรับสายด่วน นะครับ เข้ามาครับ ไม่เห็นอาจารย์เลย หลายงวดแล้วนะครับ นะก็สำหรับบางท่านนะครับมันก็ไม่แจ้งเตือนเลยนะ สำหรับบางคนก็บ่แจ้งเตือนเด้ เนาะ ทำงานรอจ้าแชร์ ขอบคุณครับ มา เลขซองครับยังไม่เปิดนะรอเปิดพร้อมๆกันนะครับรอดูรอชมไปพร้อมๆกันท่านใดที่แบบ คิดว่านะครับคิดว่าเลขที่เฮาได้มานี่นะครับมันเล่นบ่ได้มันซื้อบ่ได้หาซื้อบ่ได้แล้วนะครับนะก็อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับนะรอดูเลขในนี้ก่อนอาจจะมีบางคู่อาจจะมีบางตัวที่เรา นะที่งวดก่อนเราคิดว่าเราจะซื้อหรือว่า นะครับหรือว่างวดนี้เขาว่าจะซื้อแต่ว่าเขาลืมนะเขาลืมคิดพอนะครับนะดีไม่ดีนะครับเลข ดีไม่ดีนะครับเลขคู่นั้นอาจจะอยู่ในนี้แล้วเหตุให้ทุกคนคิดพอขึ้นมาก็ได้ อ่ะเดี๋ยวเริ่มเปิดเลย ท่านใดจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วนะครับพิมพ์คำว่าจิ้มแล้วขึ้นมา สั้นๆนะครับพิมพ์คำว่าจิ้มแล้วขึ้นมาท่านใดที่จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วนะครับพิมพ์2คำนี้จิ้มแล้ว จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์คำว่าจิ้มแล้วขึ้นมา เข้ามาครับเดี๋ยวเปิดไปพร้อมๆกันจ้ะ เข้ามาครับ สวัสดีคุณวินวินนะครับ3993ก็มีนะครับนะ3993ไม่ว่าเลขตัวเปิดนะครับเลขตัวเปิดเลขก่อนดังเลข3ตัวเลขหมัดเดียวเลขลับเลขตัวฟันนะครับรวมอยู่ในนี้แล้วท่านใดที่ยังไม่ได้แนวทางที่ว่าก่อนหน้านี้นะ ผมเอามารวมไว้ในนี้แล้ว นะครับคือบ่ให้ทุกคนเสียเวลาไปไล่เบิงย้อนหลัง ผมรวบรวมมาให้แล้วนะครับขออย่างเดียวนะครับขออย่างเดียวพี่น้องนะฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หน่อยท่านใดสนใจสั่งสบู่สั่งได้นะครับสั่งได้พี่น้องนะสั่งได้ นะถ้าไม่ดีจริงบอกกล้าเอามาเว้าครับนะมันเสียเจ้าของ <laughs> นะแล้วก็เป็นแบรนด์ของตัวเองด้วยนะครับเนาะก็ทดลองแล้วทดลองอีก หน้าเป็นฝ้าเห็นผลไหมคะเห็นครับมันจะค่อยๆจางนะ มันจะค่อยๆจางลงนะครับบ่แม่นว่าใส่ปุ๊บแล้วเห็นผลใส่มือนี้เห็นผลมืออื่นหรือมือเฮ้ออันนั้นมันแรงเกินอันนั้นมันเกินไปนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับนะใส่นะครับมันจะค่อยๆปรับสภาพผิวดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะ 1 สิงหา 2565นะสั่งไปเยอะแล้วครับนะ บ่แม่นว่าหัวแต่มือนี่นะครับ ส่วนมากนะครับล่างหรือบนคะ4ถ้าเป็นตัวฟันนะครับส่วนมากผมจะแนะนำให้ไปเน้น บนนะครับนะตัวฟันเน้นบน นะครับ6ก้อนเท่าไหร่คะ6ก้อนครับเดี๋ยวลองเดี๋ยวรอคุยกับแอดมินแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวถาคุยกับแอดมิน นะครับ เดี๋ยวผมให้แนวทางก่อน <laughs> นะครับ เมื่อผมมาวางกดเครื่องคิดเลขครับ <laughs> ชุดตัวเจาะนะครับชุดตัวเจาะสำหรับเลข4นะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะว่าเลขคู่ไหนนะครับเป็นเลขอะไรมาจากไหนนะครับเนาะที่มาที่ไปนะครับของเลขคู่นี้ มาแต่ใดนะครับเนาะ สำหรับคู่แรกนะครับทุกคนเห็นไหม46นะครับ46ตรงนี้นะครับเป็นตัวเปิดรัฐบาล ตัวแรกเลยนะครับตัวเปิดรัฐบาลตัวแรกนะครับก็คือ46นะหลายๆท่านนะครับเนาะพอเห็นผมเปิดไปนะครับประมาณผมปล่อยตัวเปิดไปประมาณ 5-6 มือนะครับนะก็มีข่าวออกมาแล้วนะครับว่า เล่นบ่ได้นะครับว่าเล่นบ่ได้หาบ่ได้แล้วคุณเตยนะครับ46ดังหลายนะครับนะก็ไม่รู้ว่าดังมาแต่ไหนนะครับเนาะ แต่ก็นะมันก็จะดังบางพื้นที่แหละทุกคนนะครับต่อมาครับ45นะครับ45นะ45ตรงนี้นะครับเป็นเลขก่อนดังจ้ะทุกคนนะเป็นเลขก่อนดังตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าดังหรือไม่ดังนะครับเนาะก็นะไม่ดังก็ดีไปนะครับ <laughs> สิได้เรียนกันง่ายๆเนี่ยเนาะ นะครับ45ครับต่อมา40อันนี้เลขนะครับเลขชุดใหม่ นะครับเนาะเลขชุดใหม่นะครับ ทั้งแถวนี้นะครับเป็นชุดตัวเจาะสำหรับเลข4ตัวฟันของเรานะครับต่อไปทุกคนต่อไปเลข มาเดียวพี่น้องต่อไปเลขมาเดียวใครชอบคู่ไหนพิมพ์ขึ้นมานะครับชอบคู่ไหนพิมพ์ขึ้นมาหรือท่านใดที่แบบนะเลือกบ่ได้นะครับ46 45 40 ฟาดเรียบเลยนะครับอันนั้นก็พิมพ์ขึ้นมาได้นะ <laughs> สนใจสบู่ค่ะนะครับเดี๋ยวจบไลฟ์สดแอดมินทักแชทนะครับท่านใดสนใจสบู่พิมพ์คำว่าสนใจขึ้นมานะครับ ต่อไปครับผมเลขมัดเดียวพี่น้อง มัดเดียวรัฐบาลนะ มัดเดียวปังมัดเดียวเฮงมัดเดียวแตกให้เบิ่งเนี่ย นะครับได้ลอตเตอรี่แล้วค่ะนะครับจากคุณทองนานะ มัดเดียวนะครับมัดเดียวรัฐบาล ทุกคนเห็นไหม อย่าพึ่งไปไหนนะ บางคนเห็นเลขมัดเดียวนะครับ ไปอาดลาดพี่น้องนะครับยังไม่หมดนะครับนะ ยังขาดชุดไหนเอาไข่ท้ายเบิง ยังขาดชุดไหนครับ อ่ะตัวฟันมาแล้วตัวเจาะมาแล้วหมัดเดียวมาแล้ว ยังขาดเลขชุดไหน3ตัวไหม3ตัวนะครับนะยังขาดเลข3ตัวจาก3ตัวอยู่ด้านล่างครับ3ตัวอยู่ด้านล่างนะครับเลขหมัดเดียวรัฐบาลวันนี้7447ครับ ครั้งแรกค่ะคุณน้อยนะครับยินดีต้อนรับครับผม7447นะครับหมัดเดียวรัฐบาลวันนี้ นะ ล่างนำเด้อจ้าแมนครับนะบ่แมนว่าให้ไปเจาะบ่แมนว่าเจาะเทิงนะครับเจาะเทิงเลนเทิงอย่างเดียวเด้พี่น้องนะครับนะติดล่างไว้ด้วยนะ <laughs> ต่อไปเลข3ตัวครับ3ตัวพร้อมกับเลขลับนะครับเลขรับรัฐบาล ตามนี้พี่น้องจ้า เลขลับนะครับนะเว้ย ผมมาเสียดายแท้อยากวงกลมให้เด้ เดี๋ยวผมวงกลมให้นะแป๊บหนึ่งปากกาแดงอยู่ไสล่ะ เสียดายนะ ถ้าใครไม่ตาม39เนี่ย อยากวงกลมให้อยู่นะปากกาแดงไม่มี ปากกานี้ได้บ่39เลขลับนะครับนะไม่มาไม่เห็นไม่โผล่มานะครับเลขชุดนี้นะเลขลับนะครับไม่โผล่มาให้ทุกคนเห็น ไม่โผล่มาให้ทุกคนเห็นประมาณ น่าจะเป็นปีแล้วนะ เลขลับนะครับสำหรับท่านใดที่ติดตามผมต้องติดตามผมประมาณ 9 เดือนขึ้นอ่ะ9 เดือน 10 เดือนขึ้นอ่ะถึงจะเห็นเลขชุดนี้ นะครับหรือไม่ก็ประมาณปีหนึ่งอ่ะผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับคือนะห่างหายไปนานแล้วนะครับเลขลับรัฐบาล39หายไปโดนแล้ว วันนี้นะครับกลับมาแล้วทุกคนนะใครที่ชอบ39เล่นได้ตามได้ครับ แคปได้แคปนะครับ นี่ยังก็7อันจนเกือบหมดแล้วครับจาน <laughs> แม่นบ่ <laughs> หาเล่นก็บ่ได้ตี โอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะตามนี้เลยนะครับ